ขึ้นเหนือไปเลยค่ะ
ไปครับ
สามพี่น้องซึ่งเป็นผู้ยากไร้พี่ชายคนโตอายุ 77 ปี พิการทางสมองพูดไม่ได้ พี่ชายคนที่สองอายุ 65 ปี ป่วยเป็นโรคปอด และน้องสาวอายุ 58 ปี ป่วยด้วยเส้นเลือดตีบ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการเร่งช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้จากกรณีช่วยเหลือดังกล่าว เป็นการช่วยเหลือให้ผู้ยากไร้ให้เร็วที่สุด วันนี้หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมือง โดยกองบังคับการควบคุมผาทมิฬ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 313 ฝ่ายปกครองแม่สาย พร้อมทั้งเทศบาลตำบลห้วยไคร้หน่วยงานในพื้นที่ และผู้นำหมู่บ้าน บ้านห้วยไคร้หลวง เข้าพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และให้ความช่วยเหลือประชาชน กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ บ้านห้วยไคร้หลวงตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยได้นำสิ่งของยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องปรุง นม น้ำดื่ม ไข่ไก่ ผ้าห่ม และเงินช่วยเหลือ ไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ดังกล่าว
ขอบคุณหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ